เที่ยวตามอำเภอใจ อี พี นี้นะครับทุกคนอำเภอด่านมะขามเตี้ยนะครับผมก็จะนอนค้างที่นี่หนึ่งคืนนะครับแล้วตอนนี้ผมมาอยู่ที่ Fluke Fluke Farm Café นะครับเป็นคาเฟ่สวนสัตว์นะครับเจ้าแรกในจังหวัดกาญจนบุรีเลยครับทุกคนคืนนี้ผมก็จะนอนที่นี่นะครับแล้วก็จะพาทุกคนเนี่ยเดินชมบรรยากาศของคาเฟ่ด้วยนะครับทุกคนซึ่งตอนนี้เรามาถึงที่นี่ก็ประมาณหกโมงครึ่งแล้วก็มืดแล้วนะครับทุกคนซึ่งที่นี่นะครับต้องบอกก่อนนะครับว่าเขาเป็นคาเฟ่นะครับแล้วก็มีเป็นลานกางเต็นท์ด้วยแล้วก็เป็นฟาร์มสเตย์ด้วยนะครับแล้วก็มีฟาร์มผักอีกโหเยอะแยะมากมายครับสำหรับ Fluke Fluke Farm สถานที่แห่งนี้นะครับทุกคนก็ บรรยากาศยามเย็นต้องบอกว่าชิลมากนะครับแต่พูดถึงลานกางเต็นท์นิดนึงครับทุกคนเขาก็จะมีค่าบริการนะครับคนละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทฟรีอาหารเช้าฟรีกาแฟนะครับ ก็ฝากลานกางเต็นท์ที่นี่ด้วยนะทุกคนเดี๋ยวเราเข้าไปดูห้องพัก คืนนี้กันนะครับที่เรานอนหลังนี้นะครับทุกคนจะอยู่ราคา สองพัน บาทนะครับ สองพัน บาทนี่ก็คือเรานอนได้สี่คนนะครับจะมีสองห้องนะครับ นะ ห้องนอนก็ ประมาณนี้นะทุกคนมีแอร์นะครับอ่ามี ผ้าขนหนูนะฮะตรงนี้ ก็กระจกจะ มองเห็นวิวคาเฟ่นะครับแล้วก็มีโต๊ะนั่งไว้กินข้าวกินขนมอะไรนั่งเล่นได้นะครับแล้วก็มีตู้เย็นนะครับและตรงนี้ก็จะมีอีกหนึ่งเตียงนะครับ นอนได้แล้วก็มีแอร์นะฮะอุ้ย สามห้องนะทุกคนข้างนอกก็สามารถนอนได้ข้างในก็นอนได้นะครับ มีแอร์ครับหนูมีห้องนี้ก็จะไม่ได้มีหน้าต่างรอบห้องนะครับจะมีตรงนี้ นะฮะแล้วก็ห้องน้ำนะฮะเดี๋ยวดูห้องน้ำกัน นะครับ ห้องน้ำก็จะประมาณนี้นะทุกคนอ่ามีที่ทำน้ำอุ่นโอ้โอเคเลยครับทุกคนก็ ต้องบอกนะครับว่าราคา สองพัน บาทเนี่ยจริงๆแล้วพักได้ห้าคนนะครับแล้วก็ห้าคนเนี่ยก็จะมีอาหารเช้าให้ ห้าท่านโอ้โหต้องบอกว่าถูกมากนะทุกคน สองพันห้า คนเนี่ยตกคนละไม่กี่บาทเองนะทุกคนแล้วก็ ห้องแอร์หมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นในห้องหรือด้านนอกนะครับก็จะมีแอร์ นะครับ
คุ้มมากๆแล้วก็คือ
ใช่ คุ้มมากแล้วก็ด้านบน
มีดาดฟ้า
มีด่านไฟเดี๋ยวเราไปดูด้านบนกันทุกคน
ไปเลย
เปิดประตูออกมาด้านข้างฮะแล้วก็เดินขึ้นตรงนี้เลยนี่ จริงๆแล้วมายกกวนยกแก๊งหรือครอบครัวเล็กๆเนาะ ห้าคนนะทุกคนมาพักผ่อนท่ามกลาง ธรรมชาติที่อำเภอด่านมะขามเตี้ยนะครับด้านหลังนี่จะเป็นภูเขานะเล็กๆแล้วก็เป็นทุ่งนาทุ่งหญ้านะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นด่านฟ้าชั้นด่านฟ้าก็สามารถขึ้นมา นั่งเล่นได้นั่งชมวิวถ่ายรูปเก๋ๆเนาะ แล้วก็จะเห็นวิวของฟูฟุกฟาร์มนะครับทั้งหมดนะครับดูแถวทุกคนยามเย็นน่ะที่น่าดีมากจริงๆผมบอกเลยว่าดีมาก คือในกล้องอ่ะผมไม่รู้นะว่าจะแบบจะสวยงามอย่างที่ตาเห็นหรือเปล่าแต่จริงๆ ความเป็นจริงมันสวยมากครับทุกคนมันเป็นบรรยากาศที่ชิลมากเลยครับผม ซึ่งต้องบอกว่าด่านมะขามเตี้ยเนี่ยเป็นอีกอำเภอหนึ่งของกาญจนบุรีที่ทุกคนมองข้ามนะก็ทุกคนมองว่าเอ้ยมาด่านมะขามเตี้ยเนี่ยไม่รู้จะเที่ยวตรงไหนอ่าไม่เป็นไรครับใครดูคลิปนี้ผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เราหน่อยครับว่า อี พี ของด่านมะขามเตี้ยเนี่ยจริงๆแล้ว มีที่เที่ยวเยอะมากก็สำหรับวันนี้นะครับเราก็จะพักผ่อนกันที่นี่หนึ่งคืนนะทุกคนก็คลิปนี้ยังไม่จบนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้านะครับตื่นเช้านะครับ เราจะพาทุกคนเที่ยวที่ด่านมะขามเตี้ยต่ออีกหนึ่งวันนะครับก็คลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปสองวันหนึ่งคืนอำเภอด่านมะขามเตี้ยยังไงเดี๋ยวเราเจอกันพรุ่งนี้เช้าคืนนี้ขอพักผ่อนที่ฟุกฟุกคาเฟ่ก่อนครับ สวัสดียามเช้าครับทุกคน
สวัสดีค่ะ
เช้านี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนเที่ยวกันที่ฟุกฟุกฟาร์มนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูกันครับว่าที่เนี่ยเขามีกิจกรรมอะไรให้เราทำบ้างครับยามเช้าแต่ต้องบอกเลยครับว่าเมื่อคืนอ่ะเรานอนพักที่บ้านหลังนี้ได้แบบ
อากาศดีมากอ่ะ
ดีมากคือแบบหุยหลับสนิทมากทุกคนคือโดยรอบเขาก็เป็นแบบเป็นป่าเป็นเขาเนาะมันแบบมันสงบจริงครับก็แนะนำเลยนะครับอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับคนที่มาเที่ยวด่านมะขามเตี้ยนะ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปเที่ยวชมในฟาร์มกันต่อเนาะแล้วเดี๋ยวไปดูกันว่ากิจกรรมวันนี้ของเรามีอะไรบ้างไปกันครับ
คน ปุ๊กปุ๊กฟังเขามี meerkat ด้วยนะ น้องร้องส่งสัญญาณให้กับสมาชิกรู้ว่ารู้สึกไม่ปลอดภัย ออกมาได้ค่ะลูก สวัสดีค่ะ มาเร็ว ออกมาเร็ว น่ารักอ่ะ อากาศดีทุกคน นี่ดูดิ ว้าว อากาศดีมากอ่ะ ดูดิ ดูท้องฟ้าดิ ไม่ คือแบบ อืม อากาศแบบ อืม เลยอะ โคตรจะฟินเลย ดูดิทุกคน วิวดีอะ ดูนี่ หนูบ้านพักของเรา สวัสดีครับ เป็นไงบ้างครับ
ครับผมที่นี่นะครับผมถามแล้วนะปกติเขาจะมีให้เดินจูงแพะเนาะ
อืมเราไม่เอา
แต่วันนี้ผมไม่เอา
เราไม่เอา
เราจะไปทำอะไรกัน
เราต้องสุดกว่านั้น เราจะพาเธอไปอาบน้ำแกะ
ใช่เราอาบน้ำเหรอ
<laughs> ใช่ อาบน้ำ
เดี๋ยวเราจะอาบน้ำไปกับแกะทุกคนอาบน้ำตัวเราด้วยแล้วก็อาบน้ำแกะด้วย
อาบน้ำตัวเอง <laughs> จริงๆทุกคน
ก็เป็นอีกหนึ่งอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆเลยเนาะที่
เราน่าจะทำเป็นคนแรกอะ
หา หาทำยากแล้วก็หาชมยากด้วยที่เราจะไปอาบน้ำแกะ
<laughs>
อ่าเดี๋ยวเราไปกันครับ
ไปไปกันดีกว่า แต่ก่อนอื่นขอไปเติมคาเฟอีนก่อนได้ไหม
อันนี้คือ รูปแบบของคาเฟ่ทุกคนเป็นไง สวยไหมชิลไหมเป็นแบบสไตล์แบบ clean clean นะ
เหมือนออดิกก็ไม่เหมือนแต่ก็อุ้ยนี่
ใช่ สบายสบาย
เราชอบน้องมากทุกคน คอดักคอดักอาบน้ำริมลำธารกับสาว โอ้โห น่ารักสุดๆ ไปไปเติมคาเฟอีนกัน
จะพาทุกคนไป ชมด้านในคาเฟ่ก่อน แล้วเดี๋ยวเราพาไปเดินชมตามจุดต่างๆกันว่ามีอะไรบ้างนะ
อือหือ ไป
นี่ก็คือตัว คาเฟ่ครับทุกคน นี่เลย ก็ที่สอบถามกับพี่เจ้าของเขาบอกว่ามีเป็นสเต็กก็มีอาหารตามสั่งก็มีแล้วก็เครื่องดื่ม
นี่เมนูเมนู
ก็คือ ครบครันนะฮะ
นี่ นี่ อันนี้ก็จะเป็น honey พวก honey toast นี่ อันนี้ก็จะเป็นเมนูแนะนำของทางร้าน อุ้ยต้มทรงต้มแซ่บมีนะทุกคน
นี่
มีหมดเลย เมนูทานเล่นชีสบองชีสบอลกาแฟมีครบ นี่ มินิมอลมากเลยดูสิ น่ารักอ่ะ
อันนี้ก็คือบรรยากาศภายในฟาร์มทุกคน ซึ่งที่นี่เขาก็เขาปล่อยแบบน้องแพะน้องแกะเนี่ยเดินอิสระเลยนะครับ แต่เขาก็มีขอบเขตของเขาอยู่ภายในฟาร์มนะทุกคน
เขาก็แยกพวกเนาะแกะ
ซึ่งแบบโอ้ friendly มากอะ
แพะก็อยู่กับแพะ
<laughs> ใช่อ่ะเดี๋ยวผมพาทุกคนมาเดินชมโซนนี้ครับ คือเป็นโซนทุ่งดอกทานตะวันอ่านะฮะ ก็บานเพิ่งเขาบอกว่าอันเนี้ยเป็นเพิ่งปลูกแล้วก็เป็นอีกมุม การถ่ายรูปให้กับนักท่องเที่ยวนะครับ สวยงามครับ แต่ตอนนี้ด้วยอากาศแบบครึมๆเนาะแสงก็เลยน้อยทุกคนจริงๆสวยงามมากนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นป้ายเช็คอินครับฟุกฟุกฟาร์มครับทุกคน นี่ฮะ สวยงามมากครับบรรยากาศดีมากทุกคน ก็มาเที่ยวกันได้นะครับ กิจกรรมใหม่นะครับ ที่ยังไม่เคยทำนะครับ ทุกคนวันนี้ผมจะพาทุกคนมาอาบน้ำแกะกันที่ฟุกฟุกฟาร์มคาเฟ่ด่านมะขามเตี้ยนะครับ ซึ่งผมเองก็ยังไม่เคยอาบน้ำแกะนะครับ เดี๋ยวมาดูครับว่าวันนี้เราอาบน้ำแกะหรือว่าแกะอาบน้ำเรานะครับ เดี๋ยวเราจะพาน้องไปตรงจุดนู้นครับ แล้วก็ไปอาบน้ำกันครับทุกคน เร็วๆไปอาบน้ำกันครับทุกคนไปเดี๋ยววันนี้พี่อาบน้ำให้ป่ะอ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาชมพูลงได้เลยครับ
ชมพูลงใช่ไหมครับ อ่า
โจ
อ๋อ เหมือนเราซักผ้าเลยไหม
ใช่ใช่
อารมณ์ซักผ้าเลย
โจโจเปิดน้ำให้แรงหน่อยแล้วก็แล้วก็เอาแปรงนี่ที
ขึ้นแล้ว
เอา เอาแปรงนี่มาทีแปรงแปรง
ประมาณนี้นะฮะทุกคนอ่า
แกะที่นี่รู้สึกว่าน่ารักมากเลยอะ
แปรง
ก็ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมของที่นี่นะทุกคนซึ่งหาได้ ยากมากที่เราจะมาทำกิจกรรมแบบนี้
ใช่ ถ้าใครสนใจก็สามารถลองสอบถามที่เพจฟูฟาร์ม นอนพักด้วยทำกิจกรรมต่างๆด้วยโอ้โห ที่ดีมาก
ดีมากจริงๆครับทุกคน
เออขนน้องมันนุ่มมากเลยอ่ะ
เร็วเร็ว เร็วเร็วมามามา
แล้วเรามาต่อกันที่โซนนี้ครับทุกคนก็ตรงนี้นะครับทางคาเฟ่เขาก็จะมีลิงนะฮะไว้ให้นักท่องเที่ยวได้ชมได้ถ่ายรูปด้วยนะครับจะเป็นอันนี้จะเป็นลิงหางแดงนะครับลิง แอฟริกาหายากนะฮะโอ้ ก็สามารถถ่ายรูปเล่นน้องลิงได้นะเขาบอกไม่ดุน้องไม่ดุน้อง สวัสดีครับชอบ ชอบถ่ายรูปเหรอครับสวัสดีครับ สวัสดีครับชื่ออะไรครับ อันนี้เราสามารถเข้าไปเล่นกับเขาได้ด้วยเหรอครับพี่ อืม เดี๋ยวผมให้พี่เข้าไปดีกว่าเดี๋ยวผมถ่ายมุมนั้นให้กับผู้ชมดูนะครับ อ่า สวัสดีครับโอ้ตามมาหมดเลยอ่ะดูทุกคนเขาตามมาด้วยอะครับ สวัสดีครับน่ารักจังเลย โซนนี้ก็ เป็นโซนนั่งทานอาหารนะทุกคนก็มานั่งชมวิวตรงนี้ได้เขาก็จะมี เป็นกรงมี เป็นลิงอีกตรงนะครับตรงนี้แล้วก็อันนี้ก็เป็นลิงเหมือนกันนะครับทุกคน ก็ต้องบอก เด็กๆเลยนะครับ <laughs> สวัสดีครับ อ่าแล้วก็ตรงนี้พื้นที่ของ ฟาร์มเขาก็มีจะเป็นนี่ของเด็กเล่นเป็นพื้นที่ทรายอ่านี่มีนกด้วยอ่า สวัสดีครับ สวัสดีครับ <laughs> อันนี้ก็เป็นหนึ่งจุดเช็คอินถ่ายรูปสวยๆทุกคน อันนี้ก็อีกหนึ่งจุดไฮไลท์นะเดี๋ยวผมจะพาทุกคนเดินไปดูก็คือเป็นวัวบราหมันนะครับ อันนี้เขาบอกว่าเป็นเลือดร้อยเลยแหละคือ หาชมยากนะครับแต่ที่นี่เขาก็มีไว้ให้สำหรับนักท่องเที่ยวเข้ามาชมมาถ่ายรูปมาให้อาหารได้นะครับ อ่า นะฮะ เป็นวัวบราหมันนะฮะ เพราะผมถามชื่อเขามาแล้วเมื่อกี้ <laughs> สวัสดีทุกคน สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้ สวัสดีครับ ต้องบอกพื้นที่ฟาร์มเขาใหญ่มากทุกคนที่ฟูฟูฟาร์มคาเฟ่ด่านมะขามเตี้ยนะครับแล้วก็ตรงนู้นก็จะเป็นลานนั่งชิลนั่งเล่นแล้วก็เป็นฟาร์มผักสลัดอีกอ่า ก็ พื้นที่คาเฟ่ก็จะประมาณนี้นะครับทุกคนก็ประทับใจที่นี่มากครับทุกคนที่ฟุกฟุกฟาร์มคาเฟ่ ด่านมะขามเตี้ยเนาะ
ชอบมากมาซ้ำแน่นอน
ชอบมาก ก็จริงๆแล้วอยู่ที่เนี่ยทั้งวันได้เลยแหละ
อุ้ยเราอยู่มาทั้งวันทั้งคืนเลยนะ
<laughs> แต่ภารกิจของเที่ยวตามอำเภอใจ อี พี นี้เรายังไม่จบครับ
ยังไม่จบ
เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปเที่ยวกันที่
ที่ลับที่ลับ
ที่ลับ
เดี๋ยวลุ้นไปพร้อมกัน
ก็ผมเชื่อว่าหลายๆคนอ่ะไม่รู้ว่าที่อำเภอด่านมะขามเตี้ยอ่ะมีสถานที่แห่งนี้
search หาไม่เจออ่ะ
จริงๆ
เออ เราก็คือพยายามเสาะหาแบบคนพื้นที่
ซึ่ง
แต่บางคนพื้นที่ก็ยังไม่รู้อีกอ่ะเดี๋ยวเราไปลุ้นพร้อมกันว่าคืออะไรไป
ครับ เดี๋ยวเราไปเที่ยวกันต่อครับทุกคนไปนะครับ
ไปเลย